ลูกๆอาจจะทันก็อาจจะบางอย่างอาจจะไม่ทันเนาะ เออ บางครั้งให้ พูดถึงการเมืองนิดหน่อยเราเรียกร้องประชาธิปไตยประเทศเราไม่ใช่ประชาธิปไตยลูกเลย อย่าไปว่า เห็นไหมเพิ่งจะได้ห้าสิบบาทกับเพลงของพี่หงาเพลงเนี้ยของลุงผีเขียนไง คิดถึงลูกเออคิดถึงบ้านเดือนเพ็ญไง
อืม
เนี่ย เพลงนี้แหละเพิ่งจะได้ห้าสิบ เพราะงั้นก็ มันเป็นอย่างเงี้ยดูตั้งแต่อยุธยามาจนถึงวันนี้ก็อย่างนี้แหละ อ่า นะมัน
เมื่อไหร่มันจะ
อ่าเนี่ยพวกรุ่นรุ่นเธอเนี่ยวันนี้เริ่มสว่างขึ้นมาแล้วผู้ว่าก็คนรุ่นใหม่แล้วนะผู้ว่ากรุงเทพนะ มาแล้ว งวดนี้ ประเทศไทย จะเริ่มก้าวละ ประชาธิปไตยจะเริ่มเป็น แสงที่ดีออกมาแล้วในประเทศไทยแล้วนะ ลองดูการเมืองระดับชาติเนี่ย ประชาธิปไตยจะ กับนั่นแหละเห็นไฟแสงไฟเลยแหละ พอเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นเลยนะ แต่ว่ากว่าจะได้ห้าสิบบาทก็พี่ลุงผีเขียน นะบ้านเรือนที่เคยหนาว คำว่าหนาวนี่ไม่ใช่เฉพาะอาศัยหรืออยู่หรือพักนะมัน เข้าไปถึงหัวใจ หนาวนี่นะมัน ร่างกาย ของเราทั้งหมดแล้วก็เราส่งต่อ รุ่นสู่รุ่นในคำว่าหนาวมันเป็นอย่างนั้น มันลึกมากเลยนะ ใครร้องได้จะช่วยกันร้องนั่นนะ
โอเค
เดือนเพ็ญสวยเย็น เห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัด มา เอ้า แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว เร ไร ร้องดังฟัง ว่า เสียงที่เจ้าคร่ำครวญหาลมเมยช่วยพากระซิบข้างกาย เอาข้ายังคอยอยู่ไม่นายไม่เลือนห่างจากพื้นกายคิดถึงมิไหวเมื่อเราจากกัน รอสโลหน่อยนะครับ เอากองไฟต่อ กองไฟ สุมไฟ ตามคอ คงยังไม่วอดดาบดอกจะเนยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า เอาสุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้ลูกหลานเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ย ให้ เมือง รู้ว่า ไม่นาน เอาสาม ให้ เมืองไทยรู้ว่าช้าลงไม่นาน จากลาจะไปซบหน้า กับอกแม่ เออ น่า <laughs> เออทำด้วยเด้อ